เราจะพบสาหร่ายพันธุ์นี้ตามชายฝั่งทะเลนะคะ ศูนย์เพาะเลี้ยงชายฝั่งจังหวัดตราดเนี่ยก็เลยเพาะพันธุ์สาหร่ายพันธุ์นี้ขายกับจังหวัดใกล้เคียงจันทบุรีและชลบุรีนะคะ อย่างจันทบุรีก็จะซื้อสาหร่ายพันธุ์นี้เอาไปผสมเส้นก๋วยเตี๋ยว มันก็จะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผสมสาหร่ายอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ส่วนที่นี่เนี่ยเราจะเลี้ยงเพื่อเอาไปทำเป็นคุกกี้ ชื่อภาษาไทยมันชื่อว่าผักกาด การขยายพันธุ์ก็คือบีบแบ่งเซลล์แล้วก็โยนลงไปในน้ำอันนี้ น้ำนี้เป็นน้ำเค็ม นะคะ น้ำอันนี้เป็นน้ำเค็ม
อันนี้กินได้ไหม
อันนี้กินได้แต่มันจะคาว ถ้าเป็นชาวบ้านเขาจะผ่านน้ำร้อนก่อนค่ะ แล้วจิ้มน้ำพริก นะคะสาหร่ายพันธุ์นี้เราจะไปทอดทำยาสระผมทำครีมหมัก ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นคุกกี้สาหร่ายที่ท่านได้กินเมื่อกี้นะคะ เราทำจากสาหร่ายที่เราเลี้ยงเองนะคะน้ำเค็มทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเค็มค่ะนะคะ ปัจจัยในการเจริญเติบโตของสาหร่ายตัวนี้คือความเค็มของน้ำแสงและอาหาร ทราบไหมคะสาหร่ายกินอะไร ถ้าในธรรมชาติสาหร่ายจะกินขี้ปลาค่ะ คือเหมือนเหมือนพืชอ่ะดูดซับพวกมูลสัตว์หรืออะไรที่เป็นไปเป็นธาตุอาหารของเขาก็คือซับเอาไป แล้วการการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเมื่อเราแบ่งเซลล์เป็นเซลล์เล็ก ๆ อย่างเงี้ยเราโยนลงไปใหม่นะคะเขาจะแผ่ขยายแผ่นกว้างโดยธรรมชาติ นะคะ ปกติถ้าเลี้ยงกันจริง ๆ แล้วปัจจัยพร้อมก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเขาจะโตเท่านี้ค่ะ นะคะเราก็เก็บไปแปรรูปได้ นะคะ นี่คือการเลี้ยงสาหร่ายของที่นี่เพื่อแปรรูป
น้ำทะเลไหมเนี่ย
สาหร่ายน้ำเค็มค่ะสาหร่ายกินขี้ปลาเหมือนกัน เราจะปล่อยปลาให้มันขี้เป็นบางช่วงค่ะอาจารย์ แล้วก็เอาปลาแยกออกเนี้ยค่ะ อย่างอันนี้เป็นการจำลองระบบในธรรมชาติคือมีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะถ่ายมูลออกมาแล้ว สาหร่ายเป็นพืช
เอาไม่อบนี้
มันก็ดูดซับค่ะเขาจะไปอบแห้งแล้วทำเป็นแผ่น นะคะ
ปรุงรส
อ่ะ
สาหร่ายที่ปลา
สาหร่ายกินขี้ปลาเหมือนเรากินผักอะผักก็กินพวก จันอย่าไปมอง